สวัสดีครับ ก่อนที่จะมาฟังการพากย์ Skibidi Toilet ผมขอกำลังใจหน่อยได้ไหมครับ คนละหนึ่งไลค์กับหนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
โอ้นี่มันเจ๋งสุดยอดมากเลย
ไปไปพวกเราพวกเรา ระวังตัวไว้ด้วยเพื่อน เดี๋ยวมันจะออกมา ฉันว่าฉันรู้สึกมันกำลังจะมานะ
เฮ้ยเพื่อนมันมาแล้วเพื่อน ระวังด้วย ยิงยิงเออนั่นแหละทำดีมากเลย ลุยลุยลุยเดินเข้าไปเพื่อน เดินเข้าไปเดินเข้าไป มันก็ยังไม่หมด เนี่ย ระวังด้วยเพื่อน
ไม่เป็นไรครับจัดการเอง
มันมาทั้งสามหัวเลย
เนี่ยสบายมาก เนี่ยตึ้งตึ้งมาดีข้าไม่กลัว
เฮ้ยมันมาอีกแล้ว
ตอนนี้ข้ามาแก้แค้นแล้วฮ่าฮ่าบังอาจยิงเพื่อนข้าตายหรือ
แกจะต้องโดนเออแกไม่รอดแน่ฮ่าเฮ้ยเพื่อนวิ่งเร็ววิ่ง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 น้อยที่เผลอไม่ได้นะเจ้าโครงกระดูก แกไม่รอดแน่ ตายซะในไอ้โง่ยิงเพื่อนข้าสะบัดเจ็บเลย โอ้ไม่เพื่อนโอ้น่าเศร้าเลยนะเพื่อน